ต้องขอบคุณความวิริยะอุตสาหะจากทางท่านผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนัง ทีมแพทย์สาธารณสุข ผู้บริหารทุกที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ ตลอดจนบุคลากรสนับสนุนทุกคน ทีม ผู้สนับสนุนหลักอย่างกสทช.ทาง NT นะครับ แล้วก็ผู้ให้บริการมือถือทุกค่ายนะครับ ในขณะนี้ พวกเราทุกคนยืนหยัดสู้กันนะครับ เราลืมความเหนื่อยล้าในความ ท้อแท้หรือว่าพวกเราทุกคนก็อยู่ที่นี่แม้ว่าจะเหนื่อยขนาดไหน ตั้งแต่เช้าจนกระทั่ง2 ทุ่ม 3 ทุ่มบางทีโทรถามคุณหมอคุณหมอบอกว่ายังอยู่ที่นี่4 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็เพื่อให้ประชาชนทุกคนมีความสุข อันนี้ก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมของผม แล้วก็ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ได้กำชับให้พวกเราทุกคนนะครับ ดูแลประชาชนอย่างดีที่สุด
นะครับ ก็ขอจะแสดงความ ย้ำให้ประชาชนมั่นใจว่า ในวันจันทร์ที่ 7 มิถุนายนนี้นะครับ ทุกอย่างจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่กสทช.และโอเปอเรเตอร์ทั้ง 4 ค่ายนะครับ ประกอบด้วยบริษัท NT นะครับโทรคมนาคมแห่งชาติ บริษัท AIS บริษัท True และบริษัท DTAC นะครับ ร่วมกันทำนะครับ ก็มีอยู่ 2-3 อย่างนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือเราจัดหาคอมพิวเตอร์นะครับ และระบบบริหารข้อมูลให้ที่สถานีนี้นะฮะคอมพิวเตอร์ประมาณสัก 400 กว่าเครื่องนะครับ อย่างที่สองที่เราดำเนินการให้นะครับ ก็คือเราให้โอเปอเรเตอร์แต่ละค่ายจัดทำระบบลงทะเบียนนะครับ ให้กับลูกค้าของแต่ละค่ายลงทะเบียนนะครับ เพื่อความสะดวกสบายในการที่จะเข้ามารับการฉีดวัคซีนที่นี่นะครับ
นะครับเราได้รับการจัดสรรโควต้ามาให้วันละ500นะครับ500 คนนะครับ แล้วก็เราก็ได้เปิดให้ ผู้ใช้บริการของทาง NT นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่ง mobile หรือว่าฝั่งบรอดแบนด์นะครับ ก็ให้สามารถมาลงทะเบียนใช้บริการได้นะครับตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้โควต้าเรา มีการจองไปน่าจะเต็มไปประมาณ 2 เดือนแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีที่ว่างอยู่นะครับ ก็เชิญชวนผู้ใช้บริการมาสามารถลงทะเบียนได้นะครับขอบคุณครับ